สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับยุทธนารถขุดนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาถมที่เนาะวันนี้มาส่งข้าวนะคะ วันนี้ว่าจะทำงานตอนเย็นอีกนะคะ สามสิบกว่ารถนะคะอ่าวันนี้ก็เป็นการลอกนานะคะ อันนี้ก็เป็นร่องเนี่ยที่เราลอกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้มีรถดำนะคะ มีรถดำสามคันนะคะ นี่เลยนะคะ จะเป็นรถของอ่าคนขับร่วมอยู่สอง สองคันนะคะ แล้วก็ มี ของตัวเองหนึ่งคันนะคะ ก็จะมีปู่มาอีกหนึ่งคันนะคะ อันนี้ ลอกนานะคะ ส่งกับข้าวนะคะวันนี้ ค่ะวันนี้ดูกันยาวๆค่ะ อ่าไลฟ์สดนะคะ อันนี้เสียขอดนะคะ ถ่ายคลิป อันนี้นะคะ อ่า อันนี้นะคะเป็นรถของตัวเองนะคะ อันนี้น้องบิ๊กไบค์นะคะ อันนี้นะคะ ก็ไม่มีแรงนะคะ ก็ได้อ่า ยูตูดนะคะ อ่ะหนึ่งสองสาม อึบ โอ้ ค่ะ นะคะ อันนี้ลอก ค่ะ ลอกนานะคะ อันนี้ก็เป็นลอกนาแบบ อันนั้น โอ้นี่นะคะ ยุทธนารถขุดนะคะ ให้เต็มจัดเต็มเหมือนเดิมนะคะ สามารถติดต่องานได้นะคะ ศูนย์ เก้า ห้า หก ห้า แปด แปด สอง แปด เก้า นะคะ อ่ะ วันนี้นะคะ เราก็มาแล้ว อันนี้ไปเท เทให้โรงเรียนนะคะ อ่า ว่าจะต่อ อ่า อีกที่หนึ่งประมาณสิบกว่า สามสิบกว่ารถนะคะ ก็จะเร่งเอาหน้านี้ก่อนฝนตกนะคะ อ่า อีกครั้งค่ะ อันนี้นะคะก็ เป็นการทำงานของพวกเรานะคะ ยุทธนารถขุดนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะคะ มีงานก็บอกต่อกันได้นะคะ อยู่ที่บ้านพระซองนะคะ ตำบลพระซอง อำเภอนาแก จังหวัดนครพนมนะคะ โทร ศูนย์ เก้า ห้า หก ห้า แปด แปด สอง แปด เก้า นะคะ ยินดีรับใช้ทุกๆท่านเลยนะคะ อ่า ไม่ว่าจะ ห้าสิบ รถ หนึ่งร้อย รถนะคะ เราก็รับนะคะ ลอกนาสวยๆนะคะ นาไม่เป็นนา อ่า ทำนาแล้วมันไม่ได้เข้า ก็สามารถที่จะ อ่า ให้พวกเรามาลอกนาได้นะคะ หรือว่า อ่า ใกล้ๆนะคะ อ่า นี่เลยนะคะ
รถดำของเราอีกคันหนึ่งนะคะ นี่เลย
ค่ะ มาดูกันค่ะ มาดูการทำงานของพวกเรานะคะ ยุทธนารถขุดค่ะ อันนี้นะคะ อ่า ตักให้ตักเต็มนะ คะ อ่า เจ้าดำตัวนี้นะคะ อ่าเพิ่ง ทำงานตัวตัวทำเงินทำทองเลยนะคะเนี่ย เพราะว่า มันถ้าไม่ได้ตัวนี้งานไม่ได้เยอะเลย งานไม่เสร็จเลย อ่าก็รอนะคะได้ข่าวว่าไปเทใกล้ๆนะคะ มันก็เลยมาเร็วนะคะ นี่เลยค่ะ ตัวสี นี่ค่ะ วันนี้มาส่งข้าวนะคะ เพราะว่าเขาจะทำโอตอนเย็นนะคะ มีต่อนะคะ พรุ่งนี้ก็จะมีงานต่ออีกนะคะ ก็เลย จะยังไม่ อ่า ต้องรีบเร่งเอานะคะ นะคะ มันก็เป็น หลุมเนาะ เราก็จะไปถมนะคะ ให้มันได้วิ่งง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่าน่ามันมีน้ำอยู่แล้ว ข้างๆจะเป็นการทำนา นาปรัง เอ้อ นาปรังนะคะ อ่า ถูกแล้วนะคะ มันก็เลยอาจจะเป็นที่แถวนี้อาจจะเป็นชุ่มนะคะ นี่เลย แล้วก็เลยต้องซ่อมทางนิดนึงนะคะ เหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมกดรับ กดซับ กด เอ่อ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ ยุทธนารถขุดนะคะ มีงานอะไรก็บอกต่อได้นะคะ พวกเราเต็มที่เต็มใจค่ะ เหมือนนั้นเลย ใส่เต็มนะคะ ถ้าเป็นแบบเที่ยวเราก็ให้เต็มค่ะ เหมาเราก็ อ่า ให้คุ้มค่าแน่นอนนะคะ อ่า สามารถที่จะ อันนั้นได้เลยค่ะ อ่า ตัวนี้ก็ ก็ ทำดินนิดนึงนะคะ ซ่อมทางนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ แล้วถ้าว่างๆจากการเรียนการสอนนะคะ ปิดเทอมแล้วนะคะ อาจจะได้มาหน้างานมากขึ้นนะคะ ก็ฝากกดไลค์กด แชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ ก็อาจจะได้ถ่ายมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็ ซ่อมแปลงทางเนาะ เพราะว่ามัน เยินละ โอเค